เพื่อนๆครับในการพัฒนาอสังหาเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีเลยเนี่ยเราจะต้อง ไปสำรวจตลาดก่อนนะครับอันดับหนึ่งก็คือสำรวจตลาดนะฮะโซนละแวกใกล้เคียงนะครับ ว่าลูกค้าของเราเนี่ย ต้องการ Life style ประมาณไหนนะครับทำงานอะไรบ้างฐานเงินเดือนเท่าไหร่นะครับ หลังจากเราได้ ลูกค้ามาแล้วเนี่ยหลังจากนั้นก็คือเราไปสำรวจคู่แข่งของเรานะครับ นั่นก็คือกลุ่มบริษัทพัฒนาอสังหาต่างๆนะฮะว่าโซนนั้นๆเนี่ยเขาสร้างอะไรกันแล้วขายดีนะครับ อาจจะเป็นทาวน์เฮาส์บ้านเดี่ยวบ้านแฝด ต่างๆ เหล่านี้นะฮะเราจะต้องไปศึกษาด้วยนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปเนี่ยเมื่อเราสำรวจตลาดได้แล้ว แล้วก็สำรวจคู่แข่งมา ได้ประมาณหนึ่งแล้วเนี่ย เราก็จะ ไป ค้นหาที่ดินนะครับ ที่มี ทำเล ในย่านนั้นนะครับ ที่จะสามารถพัฒนาได้นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของราคาที่ดินนะครับ อันนี้เนี่ยเราจะต้อง ค้นหาที่ดินให้เยอะๆหน่อยนะครับ สอบถามให้เยอะๆหน่อยนะครับ บางทีเนี่ยเราอาจจะเจอที่ดินที่ เจ้าของเขาร้อนตังนะฮะอาจจะขายตารางวาละไม่แพงนะครับ นั่นก็คือโอกาสของเรานะครับ ผมจะสรุปให้ว่า 1 ก็คือเป็นการสำรวจตลาดนะครับ 2 ก็คือสำรวจคู่แข่งนะฮะ3ก็คือค้นหาที่ดินอย่างที่ตรงนี้นะฮะปรับถมแล้วสวยมากนะครับทำเลดีใกล้แหล่งชุมชน ใกล้โรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ใกล้แหล่งสาธารณูปโภคต่างๆนะครับภายในจังหวัดอยุธยานะครับผม ก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้ก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วก็คลิปต่อๆไปเนี่ยผมจะมาแชร์ความรู้ด้านอสังหาเรื่อยๆนะครับผม